อาจารย์ก๊อปปี้สายมู Channel คำทำนายความรักของชาวราศีมังกรประจำเดือนเมษาความรักคนที่มีคู่แล้ว ดวงดาวเดือนนี้มีความวุ่นวายในบ้านเกิดขึ้นบางครั้งอาจจะมีจากสมาชิกในบ้านเจ็บป่วยไม่สบาย หรือมีประเด็นเรื่องของญาติผู้ใหญ่ในบ้าน เข้ามาวุ่นวายกับเราทำให้เรารู้สึกขาดความเป็นส่วนตัว และทำให้สะเทือนต่อความรักความสัมพันธ์ของครอบครัวคุณได้แนะอาจารย์แนะนำว่าให้พยายามหาเวลาจัดเก้าอี้จัดโต๊ะเปลี่ยนมุมจัดสภาพแวดล้อมในบ้าน หรือถ้าเกิดมีปัญหาจริงก็รู้จักหันหน้าเข้าหาการพาคู่รักของคุณไปเปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวไปทานอาหาร ส่วนคนโสดเดือนนี้แนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบหา เพราะว่าคุณจะต้องไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงาน เพราะดวงช่วงนี้ของคุณจะเน้นในเรื่องของการทำงานเป็นหลัก จะมีผลสัมฤทธิ์มากกว่า ยังไงก็ให้รู้จักลองค่อยๆคบค่อยๆคุย แต่อย่าเพิ่งจริงจังกับเรื่องความรักมากนัก ส่วนในเรื่องของงานอย่างที่อาจารย์ก๊อปปี้บอกก็คือว่าลุยไปได้เต็มที่เลยอีกสองเดือนหลังจากนี้ผลจากการทำงานจะทำให้เราเห็นว่าเราคู่ควรมากแค่ไหนนะครับ